สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Lineage ทู เอ็ม นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไกด์นะครับในส่วนของการหาอุปกรณ์นะครับการอัปเกรดการ craft ของเบื้องต้นกันภายในเกมนะครับจุดฟาร์มที่น่าสนใจนะครับเราสามารถไปฟาร์มตรงไหนได้บ้างหรืออะไรแบบนี้ภายในเกมกันนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับผมทีนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับแต่ทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการหาพวกอุปกรณ์ต่างๆภายในเกมกันนะครับว่าเราสามารถหาได้จากไหนได้บ้างเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าเราอยู่ตรงเมืองนะครับอยู่ที่เมืองนะที่เป็นไอเทมจุดสีฟ้าๆตรงนี้นะ ก็คือเราสามารถ มาดูอุปกรณ์สวมใส่นะครับที่ร้านค้าได้เลยนะอันนี้จะเป็นพื้นฐานนะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับตามสายอาชีพเลยนะครับเราสามารถซื้อได้เนาะมันก็จะเป็นพื้นฐานเนาะก็ไม่ได้ดีมากนะครับตรงนี้เนาะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเกราะพวกชุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมวกกางเกง ปลอกแขนนะครับรองเท้าอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยทีนี้อื่นๆนะครับเราสามารถหาได้จากอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีตัวภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับนี่ในส่วนของตัว Oracle นะครับ Oracle เนาะ นี่ครับมันจะมีภารกิจ ในแต่ละภารกิจนะครับมีโอกาสได้รับตัวไอเทมแบบนี้นะครับอุปกรณ์สวมใส่เนาะมันจะเป็นแบบให้เลือกการ์ด ประมาณนั้นนะครับก็คือลุ้นนั่นแหละลุ้นรับเอานะครับถ้าอันไหนมีพวกเนี้ยเยอะๆหน่อยนะครับมีโอกาสได้รับเนาะ quest ตัวนี้ก็ทำได้ทั้งหมด สิบสอง วันต่อ quest นั่นเองคุณผู้ชมครับนะตรงนี้ก็แนะนำให้ทำด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมาที่เราสามารถหาไอเทมได้อีกนะครับมีจากไหนได้บ้างเนาะก็จะมีอ่าเปิด minimap ด้านซ้ายบนนะครับกดขยายขึ้นมาเนาะ ทุกจุดฟาร์มครับเราอยากจะได้ไอเทมแบบไหนนะครับให้เราดูที่จุดฟาร์มเนาะ อ่าแล้วมันจะมีตัว monster นะครับตามจุดฟาร์มอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยจุดฟาร์มพวกนี้นะเนี่ยเลื่อนด้านซ้ายก็ได้หรือว่าเลื่อนตรงจุดใน map ก็ได้ให้กดที่ monster นะครับแล้วทีนี้นะครับให้มาดูตัว main ตัวนี้เนาะมันจะมีไอเทมที่ drop นะครับสีฟ้านะมันมีโอกาส drop นะครับแล้วก็จะมีบอกด้วยนะว่าตัว monster อะไรพวกนี้นะครับ แพ้หรืออะไรแบบนี้แพ้อะไรบ้างนะครับเช่นแพ้น้ำแพ้อะไรแบบนี้นะครับนะเนี่ยครับมีโอกาส drop เนาะแล้วก็ไปฟาร์มตัวเนี้ยนะแล้วก็แค่ทำการ teleport ไปอันนี้แค่ไปให้ดูนะครับ เนี่ยพอ teleport มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยฟาร์มตรงนี้ นะเพื่อที่จะหาไอเทมเนาะ แล้วก็ปล่อยฟาร์มไปถ้าตัวละครเรายืนไหวนะ อ่าแนะนำให้ไปฟาร์มตรงที่เรายืนไหวด้วยนะครับแล้วก็คำนวณ อี เอ็กซ์ พี ที่มันได้แล้วคิดว่าคุ้มนะก็ลองดู นี่ครับแบบเนี้ยสบายนะแบบนี้ยืนสบายนะครับเพราะว่ามอนมันเข้าไม่ถึงตัวเราเนี่ยเนี่ยไอเทม drop อีกละ คือมัน drop ไม่ได้ยากนะครับนะมัน drop ไม่ได้ยาก นะตรงนี้แล้วนอกจากนี้นะครับ ยังมีอะไรอีกนะครับก็คือจะมีตัว dungeon เนาะ อ่าใน dungeon ตรงนี้นะครับก็จะมีพวก dungeon นะครับที่มีอุปกรณ์อะไรแบบนี้นะครับนะ เนี่ย dungeon world Dungeon ที่มีกล่องอะไรแบบนี้ต่างๆนะครับเราก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะพวก dungeon มันจะมีของด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ เนี่ย มีของอยู่นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้รับนะมันไม่ได้ drop แบบง่ายๆนะครับหรือถ้าหาง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์นะแนะนำครับผม ก็มาที่ร้านค้านั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะมีในส่วนของตัว Market อยู่ตรงนี้เนาะนี่ Market ตรงนี้นะครับนี่อยากได้ item อะไรนะครับ อยากได้ item อะไรก็นี่ครับซื้อเลยในนี้มีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีแดงอะไรแบบนี้นะครับ นะ นี่ครับสีแดงอะไรแบบนี้หาซื้อในนี้ได้เลยนะครับนะขี้เกียจฟาร์มครับเราสามารถหา item อ่าตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยมีพวกแหวนพวกอะไรแบบเนี้ย พวก skill book ต่างๆก็มีนะเออ skill book จริงๆก็สามารถหา drop จากตัว monster ได้นะครับ หรือว่าทำการ craft ก็ได้นะจริงๆมีบอกอยู่นะ monster ตัวไหน drop นะครับเนี่ยเขาก็จะบอกเนาะเรากดดูที่ item ได้เลยนะครับแต่ว่าโอกาสในการ drop มันก็จะค่อนข้างแบบยากนิดนึงนะครับนะอันนี้ก็ฟาร์มสบายๆนะ เนี่ยชิวๆไปนะครับปล่อย bot ได้สบายเลยนะตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเราจะปล่อย bot นะครับเราก็ปล่อยไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็มา bot ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ปล่อย bot ไป ชิวๆนะครับตรงนี้ เออมันไม่ได้ยากอะไรนะแล้วนอกจากนี้นะครับจริงๆก็ทำภารกิจตัวนี้นะครับภารกิจหลักอ่ะ อ่าจริงๆอะครับตัวภารกิจหลักอ่ะอ่าเขาเรียกอะไรนะมันก็จะมีตัว item ที่ให้เราด้วยนะครับบางครั้งนะเป็นบาง quest นะครับต้องบอกอย่างนี้เป็นบาง quest แล้วก็ ตัวนี้นะครับ achievement เนี่ยมีพวกกล่องมีพวกอะไรแบบนี้นะครับแจกของ เอออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นหลักๆนะสำหรับที่หาได้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่แนะนำเนาะต่อมานะครับถ้าขี้เกียจไปหานะครับจริงๆมันสามารถทำการ craft ได้ด้วยนะให้ไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับแล้วก็มาที่เมนู craft นะคือเราสามารถ craft item ได้มันจะเป็นอาวุธชุดเกราะ accessory skill book ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ายิ่งของที่ rank สูงเท่าไหร่อุปกรณ์ในการ craft มันก็จะสูงขึ้นนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวลอง หาพวกของที่เราสามารถพอ craft ได้น่าจะเป็น สีเขียวนะครับสีเขียวเดี๋ยว มาที่อาวุธแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเลือกอาวุธที่เออเราจะใช้ก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็นี่ดูตรงนี้นะครับ นี่ อย่างเช่นตัวนี้ใช้ผลึกตัวนี้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรามี item ตัวนี้เปล่าตัวนี้มีขายใน market นะครับแล้วก็มีการ craft เพิ่มเติมนะ อ่าเมื่อกี้มันใช้เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเราทำการ craft ไปก่อนสักห้านะครับ นี่ทำการ craft ไปเลย item แต่ละชิ้นหาได้จากไหนนะครับอ่ะ skip ไป นี่ item แต่ละชิ้นหาได้จากไหนนะครับเรากดดูได้เลยนะครับมีบอกนะ Monster Drop ตามนี้นะครับหรือว่าทำการ craft ได้อะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับแต่ทีนี้นะครับเรากลับไปที่ตัวหน้าเมนู craft นะ อันนี้เดี๋ยว craft ให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ที่เราสามารถ craft ได้เนาะ ก็ดูนะครับ เราเอา stat อันไหนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ บวกสิบเอ็ดเนาะ ดูที่ต้องการนะครับ นี่บวกเก้า นะ นะผมเอา damage แรงๆแล้วกัน ผม craft อันบนเนาะ สมมติว่าผม craft เนาะ เนี่ยก็ craft ไปแบบชิวๆนะครับ ใช้เงิน ห้าหมื่นเนาะ แล้วก็ใช้ของในการ craft นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ complete แล้ว แล้วก็ได้ item มาเนาะ item ก็จะอยู่ในตัวเลยใช่ไหม เอ่อ คืออันนี้นะครับ ก็ equip ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ถืออันนี้ damage แล้วก็ แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนะ เนี่ย damage เราก็แรงขึ้นนะ แล้วนอกจากนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการ craft อุปกรณ์ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ แล้วก็จริงๆชุดเกราะอะไรแบบนี้ เราก็สามารถ craft ได้ ตัวนี้เราก็สามารถ craft ได้ถ้ามีของนะ เนี่ยมีของก็ craft ได้นะครับ เนี่ยสีเขียวนะครับ พวกชุดต่างๆ สีเขียวก็ไม่น่าจะทำยากนะครับ ตัวนี้เราก็ทำการเนี่ย กดไอ้นี่เลยนะครับ กด craft ไปสักสิบอันนะครับ เนี่ย ทำการ craft เหมือนกันนะ มันมีโอกาสติดอยู่นะ skip ไปเลย success หมดเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่ตัวชุดเกราะนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะมี item นะ เพราะว่าถ้าเล่นมาเรื่อยๆนะครับทำ quest ทำอะไรมาก็น่าจะเก็บครบอยู่แล้วเนาะ เนี่ยปล่อยไปสิบอันเลย โอเค แล้วทีนี้นะครับ เราจะทำการ craft ตัวชุดได้ละ นี่ก็คือชุดนี้ นะ นี่ครับ Defense บวกหกเนาะ เรา craft สีเขียวใส่ได้ละ นี่ นะครับ เรียบร้อยนะ นี่ก็การ craft เนาะ ส่วนพวกอันนี้ยัง craft ง่ายนะครับ แต่ว่าพวก skill book อาจจะเริ่มยากแล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้ตัว item ค่อนข้างเยอะนะครับนะสำหรับตัว skill book อะไรแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็ เออลองมา craft เพิ่มเติมกันดูนะครับ นอกจากการ craft แล้วนะครับ ตัวเกมยังสามารถทำการอัปเกรดอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับสำหรับการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ เราต้องมีใบนะครับในการอัปเกรดก่อน ถ้าไม่มีนะครับ หาได้จากไหนเออลืม login รายวัน ถ้าไม่มีนะครับ หาได้จากไหนได้บ้างนะครับ ก็ ไปทำการซื้อที่ Market ตรงนี้ก็ได้ตลาดหรือว่าไปที่ shop ก็ได้เนาะ แล้วก็มาที่ Exchange นะครับ Exchange แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่ ที่เป็นใบบวกเนาะ เดี๋ยวเราลืมซื้อตัวนี้ อันนี้แนะนำให้ซื้อทุกวันนะ เออลืมลืมลืมนะครับ แล้วก็จะมีใบตัวนี้นะครับ เอาไว้บวกอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับ นะ จะซื้อให้ดูประมาณหนึ่งแล้วกันสามใบนะครับ ราคามันค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ อ่ะ ประมาณนี้อ่าให้ซื้อมานะครับ อันนี้บวก อาวุธนะครับ อันนี้บวกพวกอุปกรณ์สวมใส่ พวกชุด พวกปลอกแขนรองเท้าอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการตีบวกนะครับ ให้เปิดกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ ง่ายๆเนาะ ก็เช่นจะบวกอุปกรณ์นะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับ กดใช้ แล้วก็สามารถเลือกในส่วนอุปกรณ์ที่ เราจะใช้ได้นะครับนะสำหรับการบวกหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ หรือถ้าเราจะใช้บวกอาวุธนะครับเราก็เลือกตัวนี้นะครับแล้วเราก็เลือกอาวุธนะครับตัวนี้ ที่เรามีนะครับที่เป็นสีเขียวเนาะ ใส่ลงมานะครับแล้วก็ทำการบวกเพิ่มเติมได้ เนี่ยมันจะมีอยู่นะว่าบวกถึงประมาณนี้อุปกรณ์ยังดีอยู่นะครับยังไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเริ่มตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์บวกมันจะลดลง เนี่ยครับอันนี้บวกแบบสบายๆเห็นปะ เนี่ย บวกแบบสบายๆเนี่ยประมาณนี้นะครับนะเราใบบวกหมดแล้วใบสกอร์นะครับนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการบวก ตัวนี้นะครับเราก็เอาอุปกรณ์ที่เราอยากจะบวกมาอย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็น defense บวกหกเนาะ อันที่เราใช้อยู่อะ defense บวกสี่นะครับ อ่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์เลยนะครับอันนี้ก็มาเปลี่ยนให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นประมาณบวกสี่นะ นี่นะประมาณนี้นะครับ ได้บวกสามนะเพราะใบใบไม่เหลือแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาอุปกรณ์สวมใส่ที่เราบวกใหม่เข้าไป ดูนะครับ stat นะครับ อ่าป้องกันหกบวกสามนะครับแล้วก็อันนี้ ป้องกันสามบวกสี่นะครับ แล้วก็ใส่นี้เข้าไปอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าชอบนะก็ต้องดู stat ด้วยว่าเป็น stat ที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองทุกผู้ชมครับ ส่วนต่อมานะครับจุดฟาร์มที่น่าสนใจนะครับผมแนะนำให้ฟาร์มตามเลเวลเลยนะครับนะง่ายๆเลยก็คือลองเอาตัวละครเราไป test ดูนะครับใส่ชุดใส่อะไรไปให้พร้อมนะครับไปยืนตรงไหนไหวนะครับที่แบบไม่ต้องปั๊มยาเยอะหรือว่าแทบจะไม่ต้องปั๊มยาครับผมว่าตรงนั้นอ่ะมันจะฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะครับแบบที่เราฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเราก็ฟาร์มอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราอยากได้ item อะไรหรือเปล่า นะครับแนะนำให้ฟาร์ม อ่าอย่าไปฟาร์มจุดที่มีบอสเกิดนะครับแบบเนี้ยตรงเนี้ยเสี่ยงถ้าบอสเกิดมาเรียบร้อยเลยนะ เอออย่าไปฟาร์มจุดที่มีบอสเกิดนะครับดูบอสด้วยนะเนี่ยเราดูก่อนว่ามันใกล้บอสหรือเปล่านะครับ ไปเลือกจุดที่มันไม่ใกล้บอสแล้วก็ดูด้วยว่า มี item ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับถ้ามี item ที่เราต้องการก็ไปเลยนะครับเนี่ยมีใบบวกด้วยนะครับใบที่เป็นแสงๆแบบนี้นะครับมันจะมีโอกาสได้ double นะครับอย่างเช่นเราบวกหนึ่งอาจจะได้บวกสองหรืออะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะท่านผู้ชมครับในแต่ละวันนะครับเราควรทำภารกิจ quest หลักตรงนี้ก่อนนะครับ quest ตัวเนี้ย ทำมาให้ถึงจนทำไม่ไหวแล้วนะครับตัว quest สีเหลืองเนี่ย เนี่ยทำไปให้สุดเลยนะครับ ถ้าไม่ไหวหรือว่ามีคนมาป่วนค่อยไปทำ quest อื่นอย่างเช่นตัวเนี้ยผมมายังแบบเนี่ยเจอแบบหัวแดงอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันจะเป็นภารกิจที่แบบมีผู้เล่นอื่นมาแบบเออมาคอยสู้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวสักพักแม่งก็ตีกันอะไรแบบนี้นะเราก็จะแย่นะครับ เราก็สามารถไปทำ quest อื่นๆเพิ่มเติมก่อนได้ นะเออมันก็จะมี quest ลองๆเพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวมันก็ตีกัน นะเพราะว่าเราแบบแย่งมอนเขาอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับ มัน พี พี กันได้นะเดี๋ยวเรา warp กลับเมืองก่อน นี่อ่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ save ตัวเองนะกลับเมืองมาก่อน ทีนี้นะครับอื่นๆที่น่าสนใจที่ควรทำประจำวันเลยนะก็จะเป็น quest Oracle นะครับ Oracle ตรงนี้ Oracle นะ Oracle นะ เนี่ยมันมีทั้งหมดสิบสอง quest นะครับให้ทำพวกนี้ให้หมดเลย นะ เออในหนึ่งวันนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้ามีเวลาอีกนะครับก็มาเล่นดัน นะครับก็จะมีดัน ต่างๆที่เราสามารถเข้าไปฟาร์มทรัพยากรได้ นะครับเนี่ยดันไหนก็ได้ที่เราไหวนะครับไปฟาร์มทรัพยากรต่อมานะครับแล้วก็อย่าลืมทำการพวกเช็คอินรายวันด้วยนะครับรับของรายวันเนาะ เอ่ออันไหนเข้ามารับของได้ก็เข้ามารับนะครับนะ Battle Pass อะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็สามารถเข้ามารับของในเกมได้เนาะ เออแล้วก็อย่าลืมทำพวกสมุด codex นะครับเนี่ย มี item ก็ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปอะไรแบบนี้นะครับที่เราสามารถใส่เข้าไปได้เนาะ item rare อะไรแบบนี้ ก็ใส่เข้าไป เนี่ยเพื่อทำการพัฒนาตัวละครนะครับอื่นภายในเกมนะครับก็จะมีพวก พี วี พี นะครับที่สามารถเข้าไปเล่นได้เนาะ อ่าแล้วก็ตัวอื่นๆนะครับยังมีกิจกรรมพวกกิจกรรม clan นะครับถ้าสมมติว่าเรามี clan อยู่นะครับมันก็จะมีกิจกรรมเช็คอินรายวันนะครับไอตัวเหรียญตาตัวเนี้ย ค่อนข้างสำคัญนะครับเอาไปใช้ทำอะไรก็คือพวกเหรียญตาพวกนี้นะครับเอาไปใช้พวกซื้อ skill ในเกมได้อีกนะครับนะพวก skill ฟ้าหรืออะไรแบบนี้ภายในเกมจากเนี่ย clan shop แบบนี้นะครับเนี่ยที่เป็น clan เอ่อ merchant นะครับเนี่ยแบบเนี้ย อ่าเนี่ยมันใช้เหรียญกิลซื้อนะครับพวกสมุดกิลต่างๆอะไรแบบนี้นะครับนะ เออนอกเหนือจากที่เราซื้อในตรงนี้ได้แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับนะก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญเลยนั่นเองนะครับผม ที่เหลือก็ไปหากิจกรรมอื่นทำภายในเกมนะครับนะถ้าแบบจะไม่รู้จะทำอะไรก็กาชากันโลดนั่นเองท่านผู้ชมครับหลักๆในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับในการหาอุปกรณ์สวมใส่การตีบวกแล้วก็ guideline คร่าวๆนะครับในหนึ่งวันควรทำอะไรบ้างนั่นเองท่านผู้ชมครับวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ